ไงลูก ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหาใหม่ไง ฮะ พรุ่งนี้แม่มาหาใหม่อะ หนูจะทำแต่มันเจ็บนะเนี่ย เออแล้วหนูจะทำทำไมอ่ะ หนูเจ็บนะลูก ไปนอนลงนอนลงโอ้ยนอนนับทับน้ำทำไมอ่ะมานอนนี่มาทางนี้มาทางนี้เออมาทางนี้ เออเดินมาเดินมาโอเค เดินมาอ่าคนเก่งลูก ตรงนี้มันโดนน้ำเนี่ยถังน้ำอยู่ข้างหลัง อืมอืม อ่ะนอนลงลูกคนลงนอนลงนอนลง เออนอนลงคนเก่งนอนลง นอนลงนะลูกเนาะ อย่าไปเดินน้ำสิลูกอย่าไปเดินลงน้ำ อืม เดี๋ยวแม่จะกลับบ้านแล้ว ฮะ นี่ พรุ่งนี้เช้าแม่พรุ่งนี้อ่ะแม่จะมาหาใหม่ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้าหรอกเหมือนเดิมอะเวลาเดิมโอเคไหม โอ้ย เก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ไป คงดีใจน่าดูเลยฮะ ใช่ไหมลูกเอ้ยวาสนาเนี่ย วาสนา เอ้ย อืมอืม มานี่ลูกมา มาหาแม่นี่มา เออมา นอนฝั่งนี้ลูกจะได้ไม่แฉะน้ำมาเออ อืม แข็งแรงขึ้นเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวหนูก็ต้องกินข้าวเยอะๆอืมอืม กินอาหารเยอะๆ <laughs> โอ้ เดินได้นี่เดินจังเลย เอ้ย เดินได้นี่เดินจังเลย อืม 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 เดี๋ยวแม่กลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ยอ่ะ จับมือลูกอ่ะจับจับอ่ะ โอ้ยมือเล็กๆในกลางอ้าวจับจับ เออ มาจับมาแม่จะกลับบ้านแล้วอ้าวจับจับ ดูมือเล็กๆของเขาเอาไหม จะรับเล็บอ่ะ อืม แม่กลับบ้านแล้วนะลูก หืมวาสนา แม่จะกลับบ้านแล้วเด้อ เด้อคนเก่ง อืมอืม แม่กลับบ้านแล้วเด้อฮะ อืม ใครแม่จะกลับบ้านแล้วโอ้เก่ง <laughs> มีแรงเดินโอ้ยดีใจแล้วแหละ หายแล้วหายดีแล้ว ถ้าหนูกินข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวไปแม่มาหาหนูใหม่นะลูกนะคนเก่งนะโอ้ย ตัวอุ่นอยู่เลยเออ เดี๋ยวแม่จะไปบอกคุณหมอเนี่ยตัวอุ่นๆอืมแค่นี้ก่อนนะลูกนะ